คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงเงินเฟ้อเงินเฟ้อยังอยู่กับเราค่ะไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะคะแต่แทบจะทั้งโลกเลยก็ว่าได้หนึ่งในประเทศที่รายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็คืออังกฤษล่าสุดเขามีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษายนปรากฏว่าเงินเฟ้ออังกฤษนะคะพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทะลุร้อยละ 9เข้าไปแล้วค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษเปิดเผยว่าเมษายนที่ผ่านมาดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะหรือว่า CPI ของอังกฤษพุ่งแตะระดับร้อยละ 9 เมื่อเทียบรายปีตัวเลขนี้ถือเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปีและเมื่อเทียบรายเดือนก็พบว่า CPI เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 ถ้าย้อนกลับไปดูสถิติในอดีตที่ผ่านมานะคะเขาพบว่าการเพิ่มขึ้นของดัชนี CPI ที่ร้อยละ 9 เมื่อเทียบรายปีถือเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการเริ่มต้นเก็บข้อมูลในปี 2532 สูงกว่าสถิติเดิมที่เคยทำไว้ราวร้อยละ 8.4 เมื่อเดือนมีนาคมของปี 2534 ด้วย การเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อในอังกฤษนะคะเป็นผลพวงอย่างต่อเนื่องมาจากราคาอาหารแล้วก็พลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นตอนนี้วิกฤตค่าครองชีพของอังกฤษทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะตามรายงานข่าวระบุว่าตั้งแต่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะหน่วยงานกำกับดูแลด้านพลังงานของอังกฤษตัดสินใจเพิ่มเพดานราคาพลังงานภาคครัวเรือนถึงร้อยละ 54 หลังจากที่ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นรวมถึงการปรับตัวขึ้นเป็นประวัติการณ์ของราคาก๊าซในโลกด้วยการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องของเงินเฟ้อทำให้ธนาคารกลางอังกฤษหรือ BOE เพิ่มอัตราดอกเบี้ยในการประชุม 4 ครั้งติดต่อกันนะคะส่งผลทำให้ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของอังกฤษขยับจากระดับต่ำเป็นประวัติการณ์ในยุคโควิด -19 ที่ร้อยละ 0.1 มาสู่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 13 ปีที่ร้อยละ 1 ซึ่งทางธนาคารกลางอังกฤษเองก็มีเป้าหมายก็คือเรื่องของการควบคุมเงินเฟ้อแล้วก็ต้องไม่ให้ส่งผลเสียต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ ไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันกันบ้างนะคะความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันประเด็นที่สำคัญตอนนี้ก็มีหลากหลายปัจจัยด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกาค่ะปรากฏว่าล่าสุดตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบออกมาลดลงสวนทางกับนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะโดยสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง 3,400,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นการลดลงในอัตราที่สวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ทาง EIA หรือว่าสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนะคะรายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิงรัฐโอคลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐลดลง 2,400,000 บาร์เรลส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินลดลง 4,800,000 บาร์เรลขณะที่สต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งก็รวมไปถึง heating oil แล้วก็น้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น 1,200,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบที่เปิดเผยโดย EIA ถือว่าสอดคล้องกับข้อมูลของสหรัฐในส่วนของสถาบันปิโตรเลียมของอเมริกาหรือ API ที่เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าสต็อกน้ำมันดิบลดลง 2,450,000 บาร์เรลสวนทางกับนักวิเคราะห์ที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 1,530,000 บาร์เรลด้วยกันค่ะ พาไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์เรื่องคริปโตเคอเรนซีแล้วก็การทำธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ประเทศจีนค่ะก่อนหน้านี้จีนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่แบนการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์นะคะรวมไปถึงสกุลเงินดิจิทัลด้วยถือว่าการทำธุรกิจเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่จากการสำรวจข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการกลับมาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขุดบิตคอยน์มากขึ้นที่ประเทศจีนค่ะโดยมีการเปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นงานวิจัยนะคะจาก Cambridge Center for Alternative Finance แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมการขุดบิตคอยน์ของจีนฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมานะคะคิดเป็นร้อยละ 22 ของตลาดการขุดบิตคอยน์ทั้งหมด ตัวเลขดังกล่าวมีความหมายว่าตอนนี้เนี่ยจีนกำลังกลับมาเป็นผู้เล่นชั้นนำในระดับโลกสำหรับการขุดบิตคอยน์เป็นรองเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นทั้งนี้จีนเขาเคยกลายเป็นศูนย์กลางการขุดคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะคิดเป็นสัดส่วนระหว่างร้อยละ 65 ถึงร้อยละ 75 ของ hash rate hash rate คือกำลังการประมวลผลของเครือข่ายบิตคอยน์ทั้งหมดก่อนที่ส่วนแบ่งที่เป็นความสามารถในการขุดบิตคอยน์ดังกล่าวจะลดลงเป็นศูนย์ในช่วงระหว่างกรกฎาคมถึงสิงหาคมของปี 2564 ตามข้อมูลของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์หลังจากที่ทางการเริ่มปราบปรามคริปโตเคอเรนซีครั้งใหม่แต่ว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจีนจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวในเรื่องดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ไปดูกันที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งคืนนะคะในแง่ของการลงทุนที่คงจะต้องพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปรับตัวลงค่อนข้างแรงโดยเฉพาะดาวโจนส์นะคะร่วงลงมาถึง 1,100 จุดเป็นการปรับตัวลดลงวันเดียวที่มากที่สุดในรอบกว่า2ปีด้วยกันค่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆตลาดหุ้นสหรัฐถึงลงแรงแบบนั้นนะคะถ้าไปดูปัจจัยที่กดดันตลาดหลักๆก็คือสืบเนื่องมาจากเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยแหละค่ะก่อนหน้านี้เงินเฟ้อกดดันบรรยากาศการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกแต่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นเงินเฟ้อสะท้อนเข้ามาอย่างเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะคะหลังจากมีการเปิดเผยผลประกอบการของหุ้นค้าปลีกขนาดใหญ่หุ้นค้าปลีกที่ว่านี้ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะนั่นก็คือ Walmart ผลประกอบการออกมาค่อนข้างแย่นะคะถามว่ามีกำไรไหมมีแต่กำไรเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าและปีก่อนหน้าถือว่ากำไรต่อหุ้นนั้นปรับตัวลดลงก็เลยเป็นสิ่งที่สร้างความกดดันต่อตลาดและไม่ได้มีแค่ Walmart ตัวเดียวนะคะคุณผู้ชมห้าง Target ของสหรัฐนี่ก็เป็นค้าปลีกรายใหญ่เช่นเดียวกันเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาส 1 ของปี 2565 ลดลงสู่ระดับ 2.19 ดอลลาร์ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ Target เปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะจนปิดตลาดร่วงลงไปถึงร้อยละ 4.93 กดดันหุ้นค้าปลีกของสหรัฐร่วงลงยกแผงเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกดดันอย่างหนักเลยต่อบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ค่ะไปติดลบไปถึง 1,100 จุดนะคะร้อยละ 3.57 NASDAQ ปิดติดลบไปร้อยละ 4.73 S&P 500 ก็ลงค่ะร้อยละ 4.04 ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเองก็ปิดในแดนลบทั้ง 3 กระดานเลยนะคะแรงฉุดหลักๆมาจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะนักลงทุนกลับมากังวลเงินเฟ้อนะคะแล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษายนของอังกฤษพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันบรรยากาศการลงทุนฟุตซี่100ของอังกฤษตลาดร่วงลงไปราวๆ 80 จุดปิดติดลบไปร้อยละ 1.07 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสติดลบร้อยละ 1.20 DAX ของเยอรมนีปิดติดลบร้อยละ 1.26 ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะคะสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าปิดตลาดปรับตัวร่วงลง 2 วันทำการติดนะคะหลังจากมีรายงานว่าโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐกำลังเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อรับมือกับสต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงอย่างมากนะคะประกอบกับเมื่อวานนี้มีข่าวด้วยเรื่อง ของการคว่ำบาตรทั้งฝั่ง EU แล้วก็ทางรัสเซียแล้วก็รวมไปถึงการที่ทางสหรัฐอเมริกาจะผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรจากเวเนซุเอลาด้วยก็เลยส่งผลกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนทำให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวร่วงลงนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้ง WTI แล้วก็ Brent มาดูราคากันหน่อยค่ะสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนมิถุนายนลดลง2ดอลลาร์81เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะปิดตลาดไปที่109ดอลลาร์59เซนต์ต่อบาร์เรลส่วน Brent ค่ะลดลงประมาณเกือบๆ3เหรียญนะคะปิดที่109ดอลลาร์11เซนต์ต่อบาร์เรลในขณะที่ดูไบก็ลงเช่นเดียวกันปิดเมื่อคืนนี้109ดอลลาร์57เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะ COMEX เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรับตัวร่วงลงนะคะคุณผู้ชมประมาณ3ดอลลาร์นะคะปิดตลาดไปล่าสุดที่ 1,815 ดอลลาร์90เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะไปลุ้นกับตัวเลขเปิดตลาดวันนี้บรรยากาศการลงทุนเมื่อวานเราก็ยังคงดูดีอยู่นะคะโดยรวมแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามามีหุ้นพลังงานใหญ่ๆที่บวกได้มีหุ้นกลุ่มธนาคารบางแห่งที่บวกได้รวมไปถึงหุ้นกลุ่มเปิดเมืองอย่างเช่น AOT นะคะก็มีแรงซื้อเข้ามาทำให้โดยรวมแล้วเรายังคงภาพของการรีบาวหรือบวกได้เป็นวันทำการที่2ติดต่อกันอันนี้พูดถึงบรรยากาศการลงทุนเมื่อวานนะคะแต่วันนี้จะเป็นอย่างไรก็คงต้องดูตลาดกันอีกรอบหนึ่งตัวเลขปิดตลาดของ SET Index เมื่อวานนี้ภาพรวมสิ้นวันเราสามารถปิดทำการได้ในแดนบวกขึ้นมาประมาณ 5.84 จุดที่ 1,620.33 จุดมูลค่าการซื้อขายรวม 73,889 ล้านบาทค่ะ โดยปตท.สผ.นะคะเมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ราคาหุ้นปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 0.63 KBank หรือธนาคารกสิกรไทยตามมาเป็นลำดับที่ 2 นะคะ ราคาปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.35 BDMS ค่ะเมื่อวานนี้ปิดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ AOT บวกขึ้นมาได้ร้อยละ 0.74 ปิดตลาดไปที่ 68 บาทถ้วน ส่วน SCB นะคะเมื่อวานนี้ขึ้นมาร้อยละ 1.85 ปิดตลาดล่าสุดที่ 110 บาทด้วยกันค่ะ ไปดูเอเชียเช้านี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่อเมริกาลงแรงดาวโจนส์ลงเป็นพันจุดตลาดหุ้นยุโรปติดลบเช้านี้เอเชียจะเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างตัวเลขหน้าจอพร้อมกันเลยค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตอนนี้แรงกดดันลุกลามบรรยากาศการลงทุนเรียกได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้ปรับตัวร่วงลงค่ะนิกเคอิของญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ติดลบแรงเลยทีเดียวร้อยละ 2.60 ฮั่งเซ็งฮ่องกงติดลบแรงสุดในภูมิภาคนะคะตอนนี้เคลื่อนไหวในแดนลบอยู่ที่ประมาณร้อยละ 3.45 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนติดลบไปร้อยละ 1.01 คอสปีเกาหลีใต้ติดลบอยู่ร้อยละ 1.60 ในขณะที่สเตรทไทม์ของสิงคโปร์ลบเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณร้อยละ 0.75 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ